มันขึ้นกับมาย้ำอีกจังว่ามันสงสัยบ้านเลขที่นี่ล่ะเฮาสิเอาพันคุณพันนี่ล่ะนี่นะผุนประดารามันตัวไปงานล้านพุ่นน่ะ
อา เออ เออ
แสดง พูนข้ามสะดวกกับมาข้ามพอดีกับมาเฮาสู่เขาได้ที่หนึ่ง
นั่นน่ะนะ
เฮาเป็น603มันเข่าเต็มตีนน่ะ
โอ้ เลย
ดีเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สายบุญเพิ่น ฝากมาให้ค่ากาแฟเด้อเจ้วอเพิ่นฝากเมื่อคืนเจ้วอบ่มีโทรศัพท์นะ
จ้า จ้าเก็บไว้ที่โทรศัพท์จะให้บุญมาฝากมาให้
เออ บาดนี้สิได้หาโทรศัพท์รับสายในเด้อบาดนี้
นั่นล่ะ จ้า
<laughs> บอกพี่กัดหน่อยค่ะ อันว่าอยู่ไส
ฮะ
บ้านอยู่ไสเพื่อ FC อยากมาเล่นนำ
บ้านม่วงอันม่วงมันย่างล่ะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรให้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่รถสายอุดรสักกลบ้านนี่นะเป่าน้ำมันนี่นะ
อืม อืม
กับว่าล่องละบ้านม่วง
ครับ
มันม่วงมันย่างเขาก็รู้จักดอก
คือเป็นร้านขายของเนาะ
เป็นม่วงค่อนสายดิม่วงมันย่างมาสิ
ขายทุกอย่างขายส้มตำ
โอ้ก่อนเข้าหนองหาน
ใช่ก็เข้าหนองหาน
ค่ะ เพื่อมันอยากมาเล่นน้ำมืออื่นสิเลี้ยงปูบ่จ้า
จ้าเบื้อนเสียงปู
โอ
เห็ดผลไม้ยังเลี้ยงไก่เหล่าให้ไก่โตนี่ละเขาจะปูนเขาปลาเลี้ยงพี่น้องนี่ละ
้สาธุ
พออยู่ดีไม่แห้ง
เมื่อวาน ปูให้904
จ้า
ปรากฏว่าฝัน
โอ้ย
ฮะ
ดีบ่เจ้
จังไหนยังไงเจ๊
เมื่อคืนกับฝันดีเอา
เป็นจังได
ฮะเอาฝันดีอีกแล้วบ่เจ๊
ฝันบ้าน
ต้องตื่น
อ้าวปักตู มึงจะเคยบอกสิผูกข้อตายจะเฮี้ยนกูว่าสิเลย
เออ
ไผล่ะ
ฝัน
ห่วยสิบ่มีศูนย์อีกบ่เจ้
เห็นหลาน จาก มันสิ
ผู้ใดล่ะ
ฝันบัดลูกบ่ลูกเสี่ยง
โอ
ฝันโอ้
มั้นจะวันจะอายุใส่บ้านถามมัน
เออเออเออ
เอ้า มาใช้เฮียนนั่นเจ้บ่
มันสิว่า มันสิว่าผูกข้อตายที่เฮี้ยนข่อย
อ้าวเจ้ว่าปล่อยทะเบียนบ้านเมื่อวานนี้เด้ 154
มันสิถูกแล้ว จ้าขอระยะมัน 154ยุ่งว่าเขาแล้ว
ว้า
ว้าตัวเดิมเนาะเจ๊เนาะ 154เนาะ
จ้า มันสิมาบ่154บ่สุดอก
โอ
มันสิมาผูก้ข้อเฮี้ยกูจังไรบักโอ้สิเด้ ว่าได้ผูก
อืม
โศกว่าอายุเท่าไหร่บ้านไปถามมัน
เขา ฝันว่าเขาจะมาผูกคอ
ใช่
โอ
ไม่ใช่เฮี้ยนเฮาเราที่กิน154
้ ครับ
ไม่กินมันนั่นเขาสิมาล่ะโอ้ยเดี๋ยวฝันดีซะ
ฝันเมื่อคืนนี้
ใช่
ล่าสุดเลย
ล่าสุดเมื่อคืนนี่ฝัน
ได้อีกแล้ว
หลังจากโตงวด
<laughs> จัง ต่อหัวแล้ว
อืม
ว่าสิบายเพิ่นเลยฝัน เมื่อคืนเลยฝัน
ครับ
ว่าสิบายเพิ่นเมื่อคืนแล้วทำไมเพื่อนยังว่าฝันว่าเขา สิมาผูกข้อตายซิเฮียเอ้าเขาว่าได้ผูกดอกแต่ว่าสิมาผูกแต่ว่าอายุวันเท่าใดวันนั้น
อื
บ้านเลขที่บ้านมัน154
ม
0
154แล้วคนที่จะมาผูกนี่ไม่รู้อายุเหรอครับ
0 ยัง
โอ้โฮ
รุ่นบักนุ่มไปละ
เจ้ว่าต้องไปถามอายุเพิ่นได้นี่
ไปถามเขาคือที่หลังนะ
อื
โอ้ฝันเมื่อคืน
อายุ
ม ใครครับชื่ออะไรครับ
บักโต บักโต บักตู
เจ้าฮู้จักอายุเขาบ่
ลูกพ่อลุงเสี่ยง ล่ะพ่อลุงบักนมเวลาที่ยายเดี่ยวเอามาเลี้ยงมันน่ะ
อืม อืม
พ่อแม่มันตายว่ายายนุ่นแดงเอามาเลี้ยงเป็นลูก
ครับ
มัน
อืม
ก็เลยให้พ่อลุงเสี่ยงขึ้นไปนั่น
โอ
เฮียนอยู่หลัง
้
อืมสิ
ก็อยู่ประมาณอายุ 40นี่แหละเนาะประมาณนี้ปะ
ถาม ไปถามเอา
คอนบักหนุ่มปีนึงล่ะเลยจะไม่สิไป
อืม
ถาม
ท่านไปท่าน
เบิ่งนี่เด้อเจ้ว่าเอาเขียนนี่เด้อ
ก็จะไปถามมันกัน
ปาดปล่อยเลขไปกับฝันดีเลย
ฝันดี
งวดที่แล้วก็
โอ้
สามตัวตรงๆพุ่นเด้อพี่น้อง
โอ้อีเหมยมันก็ได้ อีเหมยมันก็ได้10,000อยู่อีเหมย
โอ
เขาได้เบิด้จีบอะนะ
อีเหมยมันโน่นแม่อีเหมย
เออเออเออ
ปา
มาอยู่
ด
อีเหมยกระเทยน่ะแม่
เออ
อืม
มันโน่นแม่มันได้
ถูกกับเจ้วอนี่บ่ครับ
จากมันดาเก็ตเก่าไม่ได้ใส่บุมาบอกให้ฟังเมื่อเช้า
โอ
อืม
มานี่
้
มันสิมาอยู่
เจ้าหาทะเบียนบ้านตัวใดล่ะคะ
ทะเบียนบ้าน154นั่นล่ะ
นั่นบ่แม่นปู่มาย่ำบ่
หึ
ย่านแม่นยุ่งว่าสงสัย
อะไรนะทะเบียนอะไรนะครับ
ทะเบียนบ้าน 154
อ่า 154
หมู่ว่า
โอ
หมู่บ้านนี่ก็ฝันว่าอีหยังก็ได้
้
ได้กินลาบงัวอยู่เฮียน
ว้า
เออ
ลาบกินลาบงัวว่าซั่น
เออสิบ่มาซะบ่
ล่ะยังมา
ฝันได้กินลาบงัวนะครับเจ้วอ
เมื่อวานก็ฝันว่าได้กินลาบงัวอยู่เรือน
มันขึ้นกับมาย้ำอีกจังว่ามันสงสัยบ้านเลขที่ล่ะเฮาสิเอาพันคุณพันนี่ล่ะนี่นะ
อ่า เออ
บอกเพิ่นโลด
พันคูณพันเลย
เนี่ย154 เนี่ย
บ่รีรอเลย
บ่
เฮามักหลายมักหลายซะบ่ย้ำขึ้นก็มาย้ำอีกซะ
อืม
โอ้ บอกว่าโต
มาย้ำ
ค่ะ
โตจะมาผูกคอ โตลี่นะบ่ครับ
บ่ ลูกชายบักผลบักเนี่ยมันสิมาผูกคอ
โอ
ใส่เฮียน้เอ้าบักนี้ก็สิมาผูกคอตายที่เฮียน
เออ
หาเมียมันจะได้ฝัน
อ
นั่นืล่ะมันก็เลยนั่น
ม ครับผม ก็เลยฝันล่าสุดเลยเนาะเจเนาะ
วันล่าสุด ได้ฝัน
โอ้ทะเบียนบ้านเขายังตัวเดิม
ถ้าได้ ไปที่บ้าน 154
154
จ้า
ครับแนวทางของเจ้วอนะครับฝันล่าสุดนะฮะวันนี้มี
จ้า
FC ได้นำปัจจัยมามอบให้เนาะเจ้วอเนาะ
จ้า
อ่าเพิ่นซอยค่าไหว้
แต่ไปทรายขายราคาลงเพียไปถึงจะเงินจะท่องไหลมาเทมาเพีย
เออ จ้า
เนี่ยว่านก็ได้ว่าน
ฟ้อนอีกแล้ว
บุว่าน
เออ
พี่น้อง
ยังกันได้มาเด้ว่าน
ว่าน
เออ
คำ
อ
ก็ได้โอ้
ๆ 500 กัน
ื ม
ย
มา
บ่อึดแต่เงิน
คนใต้แม่เข้าไปใต้
เออ
เอ
ดำไอ้ดำ
ครับผมครับผม
อ
แล้วไป
บอกเลขเขาถือเขาได้ฝากให้
เธอ
เออ
ว่านกับเขามาให้ว่า7-8
เออ
พัน
โอ
ป้าด
ให้ลูกไปซื้อของมาถวายแล้วมื้ออื่นมากินข้าวปุ้นข้าวปลาเด้อ
โอ้ เอา 154เนาะ 154
เจ้
โอ
แม่สิเลี้ยงเฮ็ดบุญฮะ
มือเอื้อนเฮ็ดหยังมือเอื้อน
้
เอื้อนเฮ็ดหยัง
เฮ็ดอยู่นี่ล่ะไหวเจ้าที่เจ้าทางฟอนเอาเลขให้เพิ่นไป
เออ
เออ
อันตอนไหน
3 โมงเช้า
3 โมง
3 โมง
3 โมง
เช้า
เช้า
3 โมงเช้า
4 โมงนี่ล่ะจ้า เขาสิเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางเขาสิบอกเลขเพิ่นไปเอาโชคเอาไส้
เราบอกเลขเขาถือตัว
เออ
เจ้
เขาบอกเลข
อัน 603
160มาเต็มประตู
เขามาให้ตัวไหนแล้ว
เออ
อืม
ให้แล้ว8,000แล้ว
โอ้ที่มีอีกเรื่องนี่เนาะ
ครับผม
ค่ามีเรื่อยแต่ค่าเลขเขาพันมาจ่ายข่อยดอกค่าเลขข่อย
เจ้
ค่าเลขอย่าเอา
<laughs>
เอาไว้หันละเขาจะมา
ไม่ก็
คือบ่ได้ยินนะนี่
จ่ายดอก ฮะ
คือบ่ได้ยินนี่ อันว่างหัน
เออ
เป็นยัง
เบิ่นบ่ฮู้ยินเลขเจ้า
บ่ได้คือบ่ได้ยินนำ
เคียงข้อนกายบักม่วงกายไปกายมาบ่หาเฮาดอกว่าย่าปู่อยู่นี่ถือเลขบอกเลขเป็นบ่มา
<laughs>
แต่คนผ่านบ้านเฮาสิบ่รู้จักทางอื่นเขารู้จักเบิ
เจ้ เจ้
ดข่อยดังคือ
อา
เสียเพิ่นอยู่บ้านได้กันนี่
ดาราตัว ฮะ
ครับ
เสียเพิ่นอยู่บ้านได้กันนี่
ปัจจุบันม่วงมันย่างหลานล่ะลูกยายรัดหลานบ่
เป็นหลาน
เจ้
รู้จัก
เป็นหลานเจ
ครับ
นามสกุลนาริน
โอ้ยวัดเพิ่นทาง
วอนี่
เนี่ย
ไกลๆ
ที่นี่ก็บ่รู้จักเนี่ย
<laughs> ครับผม
เราไปปล่อยอยู่แลนพญานาคเมื่อ
รวยหลายก็บ่
เจ้
วันที่ 28นะ 603เขาเจ้าก็ถือมางาน
รู้จักปล่อยพุ่น แบบ
สิไปไสก็
ติ
พญานาคล้านเล่าเนี่ย
เออ
ล้านหลานเนี่ยนี่หลานลูกไรรัด
ลานพญานาคอยู่หม่องใดอยู่นี่
บ่รู้จักว่ายายลูกยายรัดเฮาเนี่ย
อันหน้ายายถินนะ
นี่
เจ้
รัดไม้ฮะรัด
เออ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยค่ะ
ตุ้ยเนี่ย
<laughs>
นี่ละ รัด
หลานเจวอนี่ล่ะ
ขายดินเฮาเนี่ย
โอ
อา
โอ้ที่
้ ที่ว่าสิไป
เว้าอยู่นั่นน่ะ
ไปส่งอ่ะนะ
เออ ลานพญานาคอยู่นี้อยู่หลังวัดปู่แจ่มนี่นะ
เพิ่นส่งเพิ่นแล้วเพิ่นซื้อเท
ที่
เออ
แล้ว
นี่ลูกไผ่
ครับ
จ้าเป็นลูกไผ่
จ้า
เออ
บ่เห็นจักทีอ่ะ
โอ้
บ่เห็นเนี่ยเบิ่งเอา
ครับผม
จ้าบัดนี้
นี่
ไปเด้อไปเล่นนอกทุ่ง
<chuckles>
วันนี้เราท่องก็ได้รวยพระเวทนี่
พุ่นเออ อาเจ้พ่อเรา
เออ
แม่นอยู่
ไปปู่เทียม603 ว่าซั่น
ซื้อเท บักใหญ่
เออ
ถือกเบิดงานตัว
สำนักงานใหญ่
กำลังไล่แล้ว
ที่
ไล่
ไปหมดทุก
แต่ข่อยบ่ถือกดอก
เธอ
คนติ
ข่อยบ่ถือกบ่ซื้อ
จ้า
ถึกหลายบ่แล้วแถวนั้น
ที่
ถือกเบิดงานเนาะ
เถิก ประสันล่างมาเทมาเงินทอง
เจ้
เอ้า
เออ
อา
มื้อนั้นได้ยินอยู่แต่ว่ายังบ่ได้ไป
เมื่อเขาไปนี่มันนั่นเขาไป
ครับผม
ที่เจ้าเข้าไปติบัดนี้
เจ้
เขาไป
แม่น
ว่า
ไล่สวดพร้อม
โอ
เออ
1
้
0 เอ้า603 เขาก็ใช้เพีย
603
โอ
ย่าปู่เทียม
คนก็ถือเต็มมัน้ตัวบัดนี้
โอ้ไปเบิ่งหน้าในเถาะ
นั่นเบิ่งเอานั่นงามบ่
<chuckles> ครับ
นั่นละ
เออ
<chuckles>
อัน
ค่ะบ่แม่นผู้อื่นเนาะ
คือลุงเล่า
จ้า
ค่ะ
เจ้
แม่ว่าโอปอก็
เออ
เออ
กันยาวจักว่าติ
เป็นหลานเจ
ครับ
ปาดพ่อพิษอันพิษณุโลกเพิ่นมาอันอิหยังก่อเขียนเลขเนาะ
วอเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แต่กี้
นั่นละ
ครับ <chuckles>
นั่นละ
เออบ่เห็นจักเที
จังว่า
โอ้
ยแม่ล่ะ
ครับแม่ <chuckles>
บ่เห็นจักเที่
โอ้
มัน
ว่า
ยไป
สองที
แต่ลูก
เด้อ
สามทีทั้งทีจักอีหยัง
เสีย
บ่จักหยัง
เออ
เขาดังทั่วโลกตัว
โอ้ดังทั่วโลกเปล่าเจ๊
ก็นั่นแหม
แม่
ทั่วโลกแม่นแล้ว
โอ้
พุ่
แม่นคักเป็นหยัง
นเมียงนอกเขาก็รู้จัก
เออเอา
เพิ่นเออ
ตัวแล้วบ่รู้จักอีหยัง
<laughs> เอา โชว์ดูเจ๊เอา
เพิ่นหลายแต่ว่านี่
นี่โซ่เนี่ยเขามาบอกว่าเนี่ยนี่
โซ่
เออ
ต่อหวดมานี่เอาไปแซงเอาอย่างไรเงิน
อ
จะโง่หืลาย
ม
นี่บ่
ย่าปูเราบอกมานี่
ผู้บอกมาแล้วนี่ติ
จ้า ย่าปูเขาว่าสิงเนี่ย
เอ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่เห็นว่าโตเลขนี่
154กับ
อืม
904
นี่ละงวดสิมานี่
ติ
เออ
จ้าเขาเบิ้ง
ข่อยดังกะดอกคือบ่รู้จักข่อยว่าติ
154
จ้าเขาเบิ้งเขาก็ไปซื้อเป็นตัวนี่
ปาด
พูดน่ะ
เขาก็ได้เขาก็มาหาเงินนอกตัวก็
เออ อืม
โอ้
ยังโตดิไปซื้อตัวดึก
ได้หลาย
50,000 60,000 ล้านนึงสอบว่าให้เฮาตัว
ฝันย้ำนะคะ
อ
เขาก็ทำบุญไปืตัว
เออ
ม
อย่าบ่จอดถามเจวอเนาะ
นานเนี่ยบ่มาจังสละ
โอ
เออ
โอ้
ยก็ได้ยินแต่ทางนั้น
้ย
เราบ่รู้จัก
เบิ่งเบิ่งคักๆดีๆนั่นน่ะ
ถ้ามันรู้จักยังรู้จัก
อืม
เออ
ไปเมี่ยงข้อคนแตกก็เต็มปดารามันตัว
เจ้ เด้อ
เอ้
ถามเฮาโอ้ยเอาของอันนั้นให้จะได้ของถือ
เออ อือ
ดี อืมดีแล้วล่ะปู่เพิ่นมาสิงมาหยังให้
จ้า โอ้ย
เขาเอิ้นว่า
จ้า
เย็น
เป็นเทวดา
เทวดาแม่เฒ่านึงเราถือร้อยคุณร้อยแล้วโอ้ยคนได้ปลดหนี้ปลดสินแล้วสอกมันใหม่ฟาด
เออ เออ
ส
อืม
2,000เจ้าใจ
าธุ
เย็นนี่ได้แล้วบ่เย็นนี่
ได้แล้ว
นี่แม่นบ่
จ้าได้แล้วเจ้าเงินได้แล้วว่านเขามาให้แล้วมื้ออื่นถ้าบุญเขาสิมาอีกป่ะนี่คนขับรถมาเอง
แม่น แม่น
ส
เออ
มาเบิ่งแน่เป็นหยัง
าธุ
ให้
เออเออสิมาอยู่
เออ
มาเบิ่งมากินเนี่ยข้าวปุ้นแน่สร้างข้าวปุ้นมาให้กินแล้ว
มาอยู่
ถือว่าเป็นลูกน้องเอ้ย
อืม
จ้า มาไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
โอ้ย
อย่าปูลองหากันมาตัวบัดนี้
โอ้ ต
ตัวบ่รู้จักเนาะ
ี ป๊าดบ่ฮู้จักอีหลี
ทำไมบ่รู้จักอ้อเฮาไปดาราพุ่นไปดารามันตัวไปงานล้านพุ่นน่ะ
เออ เออ
เออ
แสดง หุ่นข้ามสะดวกกับมาข้ามพอดีกับมาเฮาสู่เขาได้ที่หนึ่ง
นั่นน่ะ
ตี
เออเฮาเป็น603มันเข่าเต็มตีนน่ะ
โอ้
จักบ่
ฮัก คักเนาะ
ปาดคักอีหลี
ของเขาเจ้าว่าเข่า ของเขาเข่าคือเฮาไปแข่งกีฬามันมัวไม่ย่างแข่งกันเดือนั่ง
เออ
นั่นนั่นนั่นเนาะแล้วก็ได้ได้ที่หนึ่งเนาะ
เฮากันดัง เฮาได้ดัง อย่าเฮาได้ที่หนึ่ง
เทวดาเพิ่นฮักหลาย
เทวดาเพิ่นบอกมื้ออื่นละมาเพิ่นสิบอกอีกบัดนี้
เออ เออ เออมื้อ
อืม
บอก 20งวดพุ่นน่ะ
อื่นสิ
เออ
อืม
เพิ่นบอก
จ้า
โอ้ย
มืออื่นก็ได้อีกติมืออื่นนี่
ได้ก็มาตัว
ได้เงินเราก็สิมาตัว
เงินก็สิมาก็ได้เลขก็สิได้ตัวเนาะ
บ่แม่นเลขกันไหม ฮะ
ตัวใดมันเข้าก็สิบอกตัวเนาะ
โอ
เออ
้
เพิ่นก็มาสิงล่างปึ๊บๆๆตัว
มัน เออ
เอาลงก่อนเจบัดนี้เจเอา
ว่าสิงสิฟ้อนได้ติ
เจ้
ลงก่อนบัดนี้
จ้า
เอากระดาษลง
เป็นแนวทางของเจ้วอนะครับผม เมื่อคืนฝันดีนะครับ เรียกทางช่องมาด่วนเลยนะฮะฝันว่ามีคนจะมาผูกคอนะครับ FC ครับผมที่บ้านของเจ้วอนะฮะเอายังไงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ คือบ้านอยู่ใกล้กันนะครับ FC ครับเจ้วอก็เลยมาด่วนมาด่วนนะครับฝันแล้วฝันแล้ว นะฮะครับยังไงก็ <laughs> ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ